สวัสดีครับ FC แล้วก็เพื่อนๆท่านผู้ชมนะครับ คลิปนี้ แอดได้มา ตั้งเตาใหม่นะครับเพราะว่าแทนเตาเดิมนะครับแอดจะเอาเตาใหม่ มาเผาเลยนะครับ แอดบ่ทันซ่อมเพราะว่าซ่อมก็ต้องใช้เวลาโดนนะครับ แล้วสิ่งที่แอดเพิ่มขึ้นมาจาก อันเดิมก็คือนะครับแอดจะเอาแผ่นนี้นะครับมาบังไว้ตรงนี้นะครับ เพื่อป้องกันเวลาไฟมันหล่นนะครับจะได้ ป้องกันเวลาเตาเฮามันดำนะครับแอดก็คิดว่า บริเวณขอบเตามันแบบนี้ขนาดนี้นะครับเห็นบ่ครับรอยมันจะมีรอยเก่านะครับ พอดีแอดกวาดทำความสะอาดครับเอา ที่ว่าแอดเอา ทรายมากบตอนที่ว่าแอดปิดเตาโดย อุบัติเหตุที่ว่านั่นแหละครับที่ว่าเตาทะลุนะครับก็เลยได้เอา ไม้กวาดมากวาดออกครับมันก็สะอาดสะอาดดี นะครับ แอดคิดว่า มาบังตรงนี้มันจะดีนะครับเพราะว่าเวลาควันมันขึ้นมาหรือว่า ไฟมันรุนแรงนะครับมันจะหล่นแหน่จักหน่อยนะครับเวลาเราต้องการไฟแห้ง นะครับ ก็จะได้มาติดตั้งให้เบิ่งนะครับ อันนี้ก็ถ้าเกิดมันดีนะครับ มันบ่มีผลต่อไอ การคายแก๊สของไหม้หรือว่าการเผาไหม้ของ เตาข้างล่างนี่แอดก็สิเฮ็ด สั่งเฮ็ด แบบแผ่นเหล็กเลยนะครับก็ได้มีการต่อยอดต่อไปนะครับเป็นแผ่นเหล็กนะครับหนาพอสมควรนะครับ เป็นการป้องกันก้นเตาไปในแล้วก็เฮาก็เจาะ ขนาด5นิ้วแม่นบ่ครับ FC คงมองเห็นภาพนะครับ เฮาตัดเป็นแผ่นวงกลมก็ได้ครับหรือว่าตัดเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมนะครับ เป็นเหล็กหนาประมาณ4มิล5มิลก็ได้นะครับแล้วแต่งบเฮาที่ตั้งมานะครับ เป็นแผ่นแบบนี้นะครับเพื่อต่อยอดต่อไปนะครับถ้าเกิดมันบ่มีปัญหานะครับเรื่องว่า เวลาเอาแผ่นนี้มาปิดมันสิเกิด การอั้นการตันการหยังนะครับถ้าเกิดเฮา มันผ่านก็สิได้เฮ็ดต่อไปนะครับแต่ว่าถ้าเกิดบ่ผ่านจังซี่ มันบ่โล่งก็สิได้เอาออกนะครับ เนี่ยแบบเนี้ยนะครับเดี๋ยวแอดสิ ติดตั้งให้เบิ่งนะครับเตา แล้วก็มาเพิ่มเติมนะครับเห็นบ่ครับนี่ รอยแตกร้าวบ่มีนะครับเผาครั้งที่2แต่ว่าเผาแค่ชั่วโมงกว่ามันก็บ่แตกนะครับเห็นบ่ เผาครั้งที่2นะครับต่อไปก็เป็นเผาครั้งที่3นะครับ เดี๋ยวแอดจะเอาเตาใหม่มาตั้งให้เบิ่งนะครับ ครับ เวลาตั้งเตาก็แบบนี้นะครับ ตั้งได้พอดีนะครับ แล้วก็สำหรับแผ่นนี้ก็ขอให้ FC นำไปใช้เลยนะครับ อาจจะได้ผลนะครับ เพราะว่าแอดก็ยังบ่ทันได้ใช้นะครับ แต่ว่าเฮ็ดง่ายๆนะครับ ซื้อเอาปิ๊บมานะครับ แล้วก็มาตัด แล้วก็มาบังไว้ได้เลยนะครับ แล้วก็แอดก็จะได้เอาไม้ที่ว่าเผาบ่จบนี่แหละครับ ใส่นะครับ มื้อนี้นะครับ แล้วก็จะอบไว้คืนนึง แล้วก็ตอนเช้าจะเผานะครับ แล้วก็จะอัปโหลดให้ FC เบิ่งนะครับ เพราะว่าทางบ้านแอดเองได้ซื้อถ่านนะครับ <laughs> ได้ซื้อถ่านเขาใช้แล้วนะครับ เพราะว่าบ่มีถ่านใช้ เพราะว่าเฮ็ดอาหารเฮ็ดหุงต้มกันนี่ติดการใช้ถ่านแล้วนะครับ เพราะว่าบ่ได้ใช้แก๊สนะครับ เลยไปซื้อถ่านเขามาใช้นะครับ ก็ของเฮา ของเจ้าของก็ต้องฟ้าวเผานะครับ แล้วก็ฟ้าวส่งลูกค้านะครับ ก็จะเก็บไว้ใช้เองจักกระสอบหนึ่งนะครับ แล้วก็ส่งลูกค้าที่จำเป็นที่มาเร่งเฮาตลอด แล้วก็ก่อนนะครับ เพราะว่าความจำเป็นเขาก็ต้องใช้นะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกราบสวัสดีไปก่อนนะครับ อยู่ดีมีแฮงสุขสุขคนนะครับ สวัสดีครับ